สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เตรียมเปิดประมูลโรงแรมหรูดาราเทวี จากกรณีศาลอุทธรณ์มีคำสั่งยกคำร้องขอฟื้นฟูกิจการโรงแรมดาราเทวีจังหวัดเชียงใหม่ ตามที่บริษัทโรงแรมดาราเทวีจำกัดยื่นคำร้องส่งผลให้โรงแรมต้องเข้าสู่กระบวนการล้มละลาย ล่าสุดกรมบังคับคดีกระทรวงยุติธรรม ได้ประกาศขายทอดตลาดโรงแรมดาราเทวีในวันที่ 12 พฤศจิกายน 2564 ที่สำนักงานบังคับคดีจังหวัดเชียงใหม่ ด้วยราคาเริ่มต้นประมูลที่ 2,116 ล้านบาท ทั้งนี้ถือว่าเป็นราคาเริ่มต้นเพียง 50% ของราคาที่บริษัท Inter Far East Energy Corporation จำกัด มหาชน หรือ IFEC ซื้อเมื่อช่วงเดือนธันวาคม 2558 ที่ใช้เงินกว่า 2,520 ล้านบาทในการเข้าซื้อหุ้น แต่เมื่อนับมูลค่าหนี้สินแล้วคิดเป็นเงิน 4,300 ล้านบาท ซึ่งหลังจากช่วงต้นปี 2563 โรงแรมได้รับผลกระทบจากโควิด-19 แจ้งปิดกิจการชั่วคราว ต่อมาในเดือนมิถุนายน 2563 โรงแรมได้ยื่นคำร้องขอฟื้นฟูกิจการ จากนั้นเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2563 ศาลอุทธรณ์มีคำสั่งยกคำร้องขอฟื้นฟูกิจการ ทำให้โรงแรมต้องประกาศปลดพนักงานและปิดกิจการ พร้อมเข้าสู่กระบวนการล้มละลายในท้ายที่สุด เนื่องจากขาดทุนต่อเนื่อง สำหรับโรงแรมดาราเทวีเชียงใหม่ ก่อตั้งขึ้นในปี 2545 เป็นโรงแรมระดับ 5 ดาว รูปแบบสถาปัตยกรรมก่อสร้างแบบล้านนาโบราณ ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าศาลา อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ บนเนื้อที่ประมาณ 153 ไร่ มีจำนวนห้องพัก 123 ห้อง อย่างไรก็ตามกรมบังคับคดีประกาศขายทอดตลาดโรงแรมดาราเทวีเชียงใหม่ เตรียมเปิดประมูล 12 พฤศจิกายนนี้ โดยราคาเริ่มต้น 2,116 ล้านบาท ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีท ขอบคุณครับ